안녕ค่ะทุกคน welcome back นะคะ ก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปแรกในปีนี้นะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ มีพัสดุมาทั้งหมด 3 ชิ้นก็คือ มันมานานแล้วนะทุกคน แต่ว่าเราไม่ได้อยู่บ้าน ก็เลยไม่ได้แกะนะคะ เรามาเริ่มจากพัสดุไหนก่อน เอานี้ก่อนแล้วน้องจะคิดแล้วมันคือเบี้ยวแม่แม่ ให้ดูว่าข้างหน้าน่ารักมาก น่ารักมาก อันนี้จากร้านนูนายานะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยเด้อ คือที่จริงอ่ะตอนได้มามันก็สภาพดีอยู่นะ เพราะว่าที่บ้านเราก็เก็บให้ดีอยู่นะ แต่ว่า เราเอาไปเก็บใส่กล่องมันก็เลยเบี้ยวขนาดนี้ <laughs> สภาพ ใช้คำว่าสภาพได้จริงๆ นี่นะคะ น่าจะเป็น Good XRD ไม่ใช่น่าจะใช่เลย เพราะว่าฉันก็สั่งแค่ Good XRD ใช่ไหม ใช่ ร้านนูนายะนะคะ ก็ใครสนใจก็ไปพีกับร้านนี้ได้นะคะ ไว้ใจได้ ชัวร์ๆโอเค ชีน้องไม่ยอมออก โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็น Good XR Dream นะคะ นะ เราสั่งมาแค่ของอินจุนนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นไม่มีตังค์ <laughs> ชีบางมากทุกคน บางแบบบางจริงๆ ฮ่าฮ่านะคะ น่ารักเนาะ น่ารักมาก เห็นอะไรแบบนี้แล้วแพ้ตลอดเลย แล้วก็มีการ์ดนะคะ นี่ก็น่ารักมากทุกคน น่ารักสุดๆน่ารักมากแม่ คิดไว้แล้ว ว่าน้องคนนี้จะต้องมาอยู่หน้านี้ พร้อมกับน้องคนนี้ จำใครเคยดูคลิปเก่าเราไหม <laughs> เราต้องไปซื้อให้น้องมาอยู่คู่กันแบบนี้ น่ารักอ่ะ 2 นิ้ว น่ารักมากอินโจน ใจมามิดเช็ดมากที่จริงมันจะมีรูปเยี่ยมที่มันเป็น ticket ด้วยใช่ไหมคะ แต่ว่ามันแพงไปนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าอันเดียวก็พอละ ไม่เป็นไร ใส่ไหม คือเนี้ย ไอ้น้องคนนี้มีประเด็นที่จริงมันข้างหน้าสุดของเราจะเป็นรูปนี้ แต่ว่าทีนี้เราเอาใส่แล้วเราก็ปิดแล้วเราก็เอาไปเก็บใส่กล่อง เอาไปเก็บใส่ตู้เราใช่ไหมคะ แล้วน้องอ่ะโดนทับเว้ย ทีเนี้ยการ์ดที่ซองใบเนี้ยก็กลายว่าเป็นรอย เพราะว่าโดนอีตรงเนี้ยทุกคนเห็นไหมอ่ะ มันจะเป็นรอยแบบรอยอย่างเงี้ย คือมันเป็นรอยทับเพราะโปสการ์ดตรงนี้เราก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะเอาอะไรมาใส่ข้างหน้าเท่าไหร่นะคะ ก็ใครมีแฟนแบบนี้ก็ระวังนะทุกคน เป็นไปได้ก็ อย่าประทุษร้ายการ์ดตัวเองนะคะ เราคาดว่าใบเนี้ยก็น่าจะมี ลอยเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าผิดความผิดของฉันเอง ฉันเอามาใส่เอง ต่อมา เรามาพัสดุชิ้นที่2กันเลยดีกว่านะคะ เราไม่มั่นใจเหมือนกันว่าใบนี้คืออะไร แต่เรา เขามี Merry Christmas คือซื้อตั้งแต่คริสต์มาสนั่นแหละนะ แล้วก็ น่ารักมากเจโน่ ก็มี Merry Christmas เป็นเจโน่กับแจมิน แล้วใครมันจะไปกล้ากรีดวะ น่ารักชิบเป่ง <laughs> ตัดก็ได้ครับ กรรไกรก็คมเหลือเกิน อุ้ยน่ารักมากให้ของแถมนะคะ น่ารักจริง เป็นคนที่แพ้ของแถมนะคะ น่ารักมาก อุ้ยน่ารักจัด แกะไม่ได้สักที ก็คืออินจุนใบนี้นะคะ น่ารักไหม น่ารักมากอะ ที่จริงตั้งใจจะซื้อตั้งแต่แรกๆแล้วแต่ว่าราคามันแพงเกิน แต่ช่วงนี้เราเห็นมันราคาลงนะคะ ก็เลย ซื้อซะเลย ก็จะเป็นอินจุน การ์ดอะไรนะ FCMM นะคะ เป็นการ์ดเสื้อ แล้วที่ตัดสินใจซื้ออีกอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่ามันเป็นเนื้อ matte ซึ่งการ์ดเนื้อ matte เป็นอะไรที่ฉันชอบมาก ก็เลยจัดไปเลยสิคะ นี่ การ์ดที่ดีที่ถูกต้องนะคะ ปกติไม่เก็บการ์ดกู๊ด <laughs> ไม่เก็บการ์ดกู๊ดไม่เก็บการ์ดของแถมอะไรทั้งนั้น แต่ว่าใบนี้ให้อภัยเพราะว่าเนื้อการ์ดดี คนไทย <laughs> รูปในการ์ดน่ารักและก็มีลายเซ็น มันครบองค์ประกอบก็เลย ซื้อค่ะ แฟ้มเราจะหมดแล้วทุกคน ขอโทษที่เคยบอกว่าการ์ดตัวเองไม่เยอะ ตอนนี้มันเยอะละ มันใกล้จะหมดแล้วด้วย แล้วอย่างนะคือเราอะซื้อการ์ดนี้ในราคาประมาณ150 บาท มั้งเราจะไม่ได้นะคะ แต่ว่าพอเราเข้าแท็กตลาดอีกทีเราเจอใบนี้ในราคา120 แม่ คือฉันเป็นอะไรที่ฉันเกลียดมากคือการที่แบบเราซื้อ มีใครเป็นเหมือนกันไหมคะ คือเราซื้ออะไรไปแล้วเนี่ยเรากลับไปแท็กตลาดอีกรอบนึง เราจะเจอใบที่ถูกกว่า ก็คือ เหมือนพระเจ้าเล่นตลกกับฉันอะ ใบสุดท้ายนะคะ อันนี้ขออนุญาต ทุกคน โอเค เฮ้ยเขาแถมให้เยอะมากเลยอะ ชิบหาย โอ้น้องสติกเกอร์เนาะ <laughs> น้องจะประทุษอะไร น้องสติกเกอร์ครับ คือเขาแถมแล้วแพ็คมาดีมาก <laughs> ทุกคนเราแกะไม่ได้ หนูขอโทษนะคะ แต่หนูจำเป็นต้องกรีดจริงๆขนาดคัตเตอร์ฉันยังไม่คมเลย เอาอะไรมา Oh my god ฉันรู้สึกผิด ทำยังไงให้แกะไม่โดนกัน ใช่แล้ววินวิน แต่น้องคนนี้จะขิดเลยเด้อ ก็คือวินวิน yearbook นะคะ สภาพเราก็คือได้ซื้อได้ F การ์ดทีหนึ่งก็คือ F ไม่หยุดเลย ปกตินี้ทุกคนจะเห็นแค่เราซื้อกูดอะไรใช่ไหมคะ ไม่ค่อยเห็นเรา F การ์ดแต่ว่าช่วงเนี้ย ตั้งใจว่าจะเก็บวินวิน แต่ทีนี้ก็รู้สึกว่าการ์ดวินวินใบที่เราชอบอะมัน rare หมดแล้วอะก็เลยไม่เป็นไร ไม่ซื้อก็ได้ใจร้ายจัง มัน rare หมดแล้ว แล้วมันก็ราคาสูงด้วย ก็เลย เก็บเฉพาะใบที่หาได้แล้วกัน ก็อันนี้ได้เป็นใบแรกมานะคะ เป็นวินวิน yearbook ตาดาน ราชนีกูลมากแม่ เราไปเจอใบนี้ในราคา100 บาททุกคน แล้วชีน้องก็คือมาพร้อมกับแบบเนี้ย ทุกคนเหมือนซื้อของแถม แล้วเขาแถมการ์ดให้อ่ะ เกินคำว่า100 บาทไปมาก ค่าส่งก็แบบแพงนั้นเนี่ย โอเคค่ะ ก็ วันนี้ มีมาทั้งหมด3พัสดุนะคะ มาแกะให้ดู3พัสดุ ประมาณนี้ จ้าโอเค
3 days later.
วันที่2นะคะทุกคน วันนี้มีพัสดุมาเพิ่ม2ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยเนาะ เริ่มจากซองนี้แล้วกันนะคะ มันเป็นการ์ดแจมินหมดเลยนะคะ หลังจากนี้เพราะว่า โดนแจมินตก แล้วก็ F การ์ดแจมินมาหมดเลย โอ้อะไรอ่ะ อันนี้การ์ดอะไรอ่ะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอ๊ะ การ์ดอะไรเอ่ย ไม่คิดว่าจะเป็นแจมิน Crazy นึกว่าเป็นแจมิน AR คลิปเลย สุดยอดมากบาโบ อุ้ยเขาเอาเคสการ์ดแบบเขายังไงอะเขาเอาเคสการ์ดที่เขาเอารูปในบั้มมาแปะ แถมมาให้ด้วยอะ จ้าจัน น้องแจมินนะคะแจมิน Crazy ที่สุด รูปนี้คือหล่อมาก ทรงผมนี้คือฉัน เห็นแล้วอยากได้ อันนี้คืออะไรอะ เออใหญ่นะใหญ่นะอย่าขาดอย่าฉีกอย่าเลยนะ โอ้ <laughs> โอ้ยน่ารักมากเลย ดูเขาแถมมา เจมินใช่ไหมอ๋อ รูปรวม โอ้ยน่ารัก ชิบเป่ง เป็นหนูเล็ก เป็นหนูเล็ก น่ารัก น่ารักจริงๆ ขอบคุณมากๆนะคะ พัสดุสุดท้ายของคลิปนี้ กล่องก็คือแบบ Happy New Year อะไรต่างๆ คือน่ารักมาก โอเค โอ้ Happy New Year แล้วก็ อุ้ยน่ารักมากเลยของแถม โอ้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  กลัวน้องขาดมากแป๊บนึงไม่อยากจะบันทุสไลด์เท่าไหร่ โอเค เป็นแจมิน แจมินอะไรนะ อันนี้แจมินเวอร์ชันอะไรนะ ลืม boring boring ใช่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  boring อันนี้เป็น crazy boring chilling ครั้งแจมิน chilling แล้วก็แจมินคาเฟ่ตอนเนี้ย คือเราเคยแกะได้แจมินคาเฟ่ด้วย แต่ว่าเราก็เอาไปขาย แล้วฉันก็มาตามเก็บที่หลังอ่ะ คือแบบรู้สึกแบบผิดกับตัวเอง หรือแม้กระทั่งแจมิน AR คลิปเราแกะได้ตั้ง3ใบอ่ะ แต่ว่าเราก็เอาไปขาย สุดท้ายฉันก็ต้อง ซื้อกลับมาเพื่อที่แบบจะเก็บเป็นเซตแบบนี้ เพราะเราจะเก็บแจมิน AR Selfie กับ AR คลิปให้มันครบสูตรนะคะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ช่วงนี้โอไมครอนมาเที่ยวเล่นเป็นทั่วไทยแล้วนะ โอเค see you later บ๊ายบาย
อ่ะก่อนบายบายของจริงให้ดูสภาพคนที่เขาแกะ นี่คือสภาพเบื้องหลังของจริงนะคะ ก็คือ แกะเสร็จก็โยนทิ้ง <laughs> สภาพ ดูสภาพฉัน สภาพฉัน สภาพฉัน สภาพ